อืม
ที่ตั้งอยู่หน้าเราสองคนเนี่ยนะครับป้ายนี้เป็นเรื่องของ งานวันทหารผ่านศึกพี่ถนอม
ครับ
ปกติเขาก็จัดวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับทหารผ่านศึก
วันดอกป๊อปปี้บานนะ
ใช่นะผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลอธิปไตยให้กับเรานะครับแล้วก็หลายคนหลายท่านเนี่ยพอไปออกศึกออกรบ
อืม ครับ
บางครั้งก็มีสูญเสียนะครับร่างกายจนถึงทุพพลภาพนะครับหรือบางครอบครัวเสียชีวิตทีนี้ทางองค์การทหารผ่านศึกเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมทุกปีละครับเพื่อที่จะเชิดชูทหาร เกียรติของเราเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดงานทีนี้ก็มีการบอกว่าถ้าใครอยากจะร่วมช่วยสมทบ ทุนเนี่ยนะครับเพื่อร่วมกันสดุดีเหล่า วีรกรรมของทหารกล้าแล้วก็ครอบครัวข้างหลังบางคนเนี่ยเขาเสียชีวิตไปนะครับแต่ยังมีครอบครัวที่ต้องให้ดูแลสามารถที่จะร่วมกันนะครับบริจาคเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็ครอบครัวผู้ไร้ญาติได้นะครับที่บัญชีขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนนะครับสาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎเลขที่บัญชีก็ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด นะครับทีนี้การจัดงานที่เกิดขึ้นของปีนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ก็จะมีกิจกรรมทางศาสนานะครับทุกศาสนาเลยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มกราเนี่ยเขามีการจัดพิธีทางศาสนาอิสลามนะครับที่มัสยิดมูฮารียีนนะครับที่ดินแดงกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นพิธีทางศาสนาคริสต์นะครับที่บ้านเซเวียอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีการจัดกิจกรรมวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนะครับของกรุงเทพมหานครแล้วก็จัดจัดกิจกรรมใหญ่วันที่สามกุมภาพันธ์นะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานครนะครับกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่เช้านะครับเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับใครอยากจะร่วมกิจกรรมก็สามารถไปได้โดยในปีนี้เขาบอกว่าก็จะจัดแบบ รักษาความปลอดภัยของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับจะมีการปฏิบัติตาม กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับใครที่ต้องการจะร่วมนะครับไป ในงานวันทหารผ่านศึกวันที่สามกุมภาพันธ์ก็สามารถที่จะไปร่วมกันได้นะครับ นี่นี่เป็นภาพบรรยากาศของปีที่ผ่านๆมาที่จะมีเหล่าบรรดาของทหารกล้านะหลายท่าน ถึงขั้นเสียชีวิตจากสนามรบนะครับในแต่ละสนามที่ผ่านมา วันที่สามกุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันระลึกถึงถึงท่านนะครับที่จะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะดูแลนะครับบ้านเมืองของเรานั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ครับที่หน้าผมจะเป็นอของต่างๆนะครับของที่ระลึกที่เป็นขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับซึ่งในนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะร่วมกันอุดหนุนสนับสนุนสินค้าของทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้นะครับมีหลากหลายนะครับเขามีทั้งกระเป๋าผ้าแก้วนะมีปลอกหมอนอิงที่ใส่กระดาษทิชชู่ผ้าขาวม้าตุ๊กตาเช็ดมือนะครับผ้าพันคอลูกผ้าคลิปลูกไม้นะครับข้าวหอมสุรินทร์นะก็มีมีน้ำหอมมีผ้าเช็ดมือปักดอกไม้ มีพวงกุญแจ ม่านไหมนะครับแล้วก็ ปัดผ้าลูกไม้แอลกอฮอล์เจลนะครับนี่เป็นกระเช้าของทางผลิตภัณฑ์ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับสามารถที่จะร่วมสนับสนุนไปได้นะครับไปดูใน Facebook เขาก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทางไลน์ที่ ดับเบิลยู วี โอ Shop นั่นเองนะครับ
อืมมีราคาไหมกระเช้านี้
ราคานี่
ไม่ได้บอกราคาไว้ใช่ไหม
ไม่ได้บอกราคามาลองสอบถามไปได้นะครับแต่อยากจะให้ร่วมกันอุดหนุนนะเขาทำน่ารักดี
อ่า จะจะรับเป็นกระเช้าหรือจะเลือกเป็นชิ้นส่วนก็น่าจะได้นะกระเป๋าผ้าขาวม้านี่ผมชอบนะดูนะ
อืม ครับสวยงามมากพี่เจพร
ดูลายผ้าขาวม้า
นี่
ผมนี่จะเป็นคนบ้าผ้าขาวม้า
จ้ะ
คือไปที่ไหนก็ขายผ้าขาวม้าแล้วซื้อ
ต้องซื้อแล้วซื้อมาเก็บเก็บเก็บไว้ใช่ไหม
เก็บเป็นผ้าขาวม้าเลยเออ
เออไม่ค่อยได้ใช้
แต่ละที่ลวดลายไม่เหมือนกันนะ
ครับ
เออนะครับความสวยงาม ก็เชิญนะครับอุดหนุนกันนะครับเพราะว่าในทุกวันนะครับทุกเดือนทุกปี เรายังมีทหารหารผู้กล้านี่จะต้องเสียชีวิตนะครับหรือบาดเจ็บหรือพิการ
ครับ อืม
จากการจะต้องปะทะกับคนร้ายนะครับแน่นอนไม่ใช่เรื่องของการสู้รบระหว่างประเทศนะแต่เรื่องในประเทศเนี่ยเรื่องยาเสพติดก็ดีความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอจังหวัดสงขลาก็ดี
ใช่ครับ ครับ
นะครับเมื่อคืนถึงเมื่อเช้านี้ก็ปัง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 
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมถึงแม้จะไม่มีคนเสียชีวิตก็ตามแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องเหล่านี้อยู่เพราะฉะนั้นในทุกเวลาก็จะมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะครับและเราก็ทราบส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ฮะ
ทหารที่บาดเจ็บเสียชีวิตนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นพลทหารแหละ
ครับ
นะครับทั้งตัวเขาครอบครัวก็ค่อนข้างยากลำบากเพราะงั้นเราจะช่วยกันเติมเต็มเป็นกำลังใจให้กับ อดีตทหารผู้กล้าเหล่านี้ช่วยกันครับคุณผู้ชมครับ
อืม ครับ
แล้วก็วันที่สามกุมภานะครับถ้าเจอเขาขายดอกป๊อปปี้ที่ไหนก็อุดหนุนได้
ใช
ห่รือนี่แหละโอนเงินเข้าไปในบัญชีนี่แหละ
ครับ
นะครับไม่ต้องรอซื้อดอกป๊อปปี้อยู่งั้นไม่ได้ซื้อกันพอดีเราไม่เจอ
ใช่
<laughs> นะโอนเงินได้นะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
ครับ ครับนะนะครับ
เป็นกำลังใจให้กัน
เป็นกำลังใจกัน
นี่ครับอนุสาวรีย์ขึ้นขึ้นเบอร์ค้างไว้หน่อยนะขึ้นค้างไว้หน่อยดีไหม
นี่นี่อันนี้เลย
ขึ้นไว้สักพักหนึ่งแล้วกันอย่าเพิ่งเอาลงนะท่านคุณผู้ชมใช้
ครับ
ใช้มือถือถ่าย เลขหมายบัญชีที่หน้าจอไว้นะ
ครับ
นะครับขึ้นค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับเผื่อจะได้เงินสักจำนวนหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ในเช้าวันนี้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้โอนออนไลน์ง่ายๆอ่ะ
ง่ายๆมากเลย
นะสิบบาทก็ได้ห้าบาทก็ได้นะ
ใช่ครับ
นะครับร้อยบาทยิ่งดี
ช่วยกันหลายๆคนนะครับเพราะเงินส่วนนี้ก็
เออคนละเล็กคนละน้อย
ไปสงเคราะห์ทางทหารเองที่เขาอาจจะพิการอยู่
พูดง่ายๆเนี่ยถ้าใครมีโอกาสไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเราจะเห็นเลยครับ
ครอบครัวด้วย ครับ
นะเราก็จะเห็นทหารนั่งรถเข็นนั่งมีถุงฉี่ถุงหน้าท้อง
น่า ครับ
นะครับพิการแขนขาเราเห็นสภาพแบบนี้ของพี่น้องทหารเหล่านี้อยู่ทั้งที่อยู่รักษาพยาบาลนะครับและคนที่จะต้องมารับรับการรักษาใช่ไหม
อืม ครับ
นะครับที่มีการบาดเจ็บพิการอยู่เนี่ย เราก็จะเห็นชีวิตของพี่น้องเหล่านี้ครับช่วยกันนะครับ
ครับ
และครั้งเลขที่บัญชีไว้ก่อนนะ